ทุกคนเคยเป็นไหมคะ เวลาที่มีใครมาใช้ iPhone หรือว่า iPad ของเรา แต่เราไม่สะดวกให้เขาใช้บางแอปเนี่ย รู้ไหมคะว่าเราสามารถล็อกแอปหรือว่าซ่อนแอปได้ด้วย ทำได้ง่าย ๆ เลยแบบนี้ เราก็แค่จิ้มค้างที่แอปที่เราต้องการล็อกเอาไว้ แล้วก็กด require face ID จากนั้นระบบก็จะถามเราว่าแน่ใจไหมว่าจะให้ใส่ Face ID ก่อนเข้าแอป แล้วก็เตือนอีกว่าเนื้อหาของแอปนี้เนี่ยจะไม่ปรากฏที่แถบแจ้งเตือน และค้นหาด้วย Spotlight ก็ไม่ได้ด้วยนะคะ ถ้าเราโอเคก็กด require face ID ระบบก็จะล็อกแอปนี้ให้เลยค่ะ ทุกครั้งที่เราจะเข้าใช้แอปนี้เนี่ยก็จะต้องใช้ Face ID ก่อนเข้า ซึ่งถ้าเราอยากเลิกล็อกแอปนี้เนี่ยก็ให้กดค้างอีกที แล้วก็กด Don't require Face ID ส่วนแอปไหนที่ต้องการซ่อนเนี่ยก็คล้ายๆกันค่ะ ก็กดค้างที่แอปที่เราต้องการจะซ่อน แล้วก็กด require face ID แล้วจากนั้นระบบก็จะมีปุ่มด้านล่างที่เขียนว่า hide and require face ID พอกดแล้วเนี่ยระบบก็จะทั้งล็อกและก็ซ่อนแอปนี้ให้เราค่ะ อ่ะ แอปหายไปแล้วค่ะ แต่อย่าเพิ่งร้องค่ะ มันไม่ได้หายไปไหน เวลาจะใช้เนี่ยต้องหานิดนึง ลองทำแบบนี้ค่ะ สไลด์ขวาไปเรื่อยๆ จนเข้าไปที่แอป Library ที่อยู่ขวาสุด แล้วก็เลื่อนหาโฟลเดอร์ที่ชื่อว่า Hidden ที่อยู่ล่างสุด แล้วก็ให้แตะที่โฟลเดอร์ว่างๆนี้ จากนั้นมันก็จะอ่าน Face ID ของเราเพื่อ Unlock แล้วเราก็จะเห็นแอปที่เราซ่อนไว้ค่ะ ส่วนถ้าเราซ่อนไว้หลาย ๆ แอปเนี่ย มันก็จะมาโผล่ในโฟลเดอร์นี้ทั้งหมดเลย นี่ไงบอกแล้วว่าไม่หาย แต่ก็มีแค่เฉพาะคนที่มีความลับแหละนะที่ชอบซ่อนแอปอะ
อย่าลืมกดติดตาม subscribe กดกระดิ่งไว้เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ กดเลยกดเลย กดเถิดนะ